พี่เชนค่ะเห็นเหมือนพาแพรพี่แพรไปขอไหว้คุณแม่ ไป
ไปไหว้คุณแม่อ๋อคือจริงๆแล้ว คนทักเข้ามาเยอะมากครับแต่จริงๆแล้วมันคือพิธีการ เขาเรียกว่าอะไรขอขมาบิดามารดาซึ่งตั้งแต่ผมรู้จักแพรมาแล้วแพรเขาก็ถามเราว่าเราเคยทำไหมเราก็บอกเฮ้ยเราเอาจริงๆผมไม่เคยรู้ว่าก็เคยรู้ว่าล้างเท้าพ่อแม่แล้วเอาน้ำมาอาบนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าพิธีการที่เราไปขอขมาบิดามารดาในวันที่ทำบุญบ้านเนี่ยผมไม่เคยทำ แพรเขาเลยบอกว่าเราควรทำทุกปีนะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีพอเราทำเนี่ยเราก็สบายใจด้วยแล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวในวันนั้นเนี่ยเต็มๆวันด้วยก็เลยทำครับ
แต่หลายคนจะคิดว่าจะมีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
ของผมมีข่าวดีอยู่แล้วครับข่าวดีคือทุกวันนี้เราอยู่กันอย่างแบบมีความสุขมากส่วนการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ในอีกแบบนึงเนี่ย เดี๋ยวขอบอกอีกทีเพราะตอนนี้เรากำลังโฟกัสกับอะไรที่มันใหญ่มากพอสมควรสำหรับเราสองคนนะครับ
แต่คือมีคุยมีอะไรกันบ้างไหมครับคุยกัน แต่งกันเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องรองไปแล้วแต่ว่า
อืม
โดยส่วนตัวผมเองเป็นผู้ชายเนอะผมก็อยากจะ มีวันนั้นให้แพรเขา
อืม
ให้มันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นเรียบง่ายเพราะตอนนี้ถามผมตรงๆก็คือผมครอบครัวผมครอบครัวแพรและตัวแพรตัวผมเนี่ยคือเรามีความสุขกันอยู่แล้วแล้วยิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่าน โควิดกันมาเนอะมันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันต้องปรับตัวเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเราเริ่มนับหนึ่งใหม่ดีกว่าในหลายๆอย่างนะ
อืม อย่างด้านคุณแม่เขามีถามเรามั้งไหมครับถามว่า
ไม่เคยเลยครับ
อืม
ทั้งฝั่งผมทั้งฝั่งแพรไม่เคยถามเพราะว่าผมเชื่อว่านะพ่อแม่ทุกคนถ้าเห็นลูกเขามีความสุข แล้วก็มีดูแลกันอย่างดีเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ค่อยถามเท่าไหร่
แต่จะมี plan ภายในปี2 ปีนี้นะคะพี่เชน
อยากให้ภายใน2 ปีครับขอใช้คำนี้ก่อนละกันอยากให้ภายใน2ปี
อืม
แล้วเรื่องใหญ่ที่ว่ากำลังโฟกัสอยู่
เรื่องหลัก ที่เรากำลังโฟกัสตอนนี้
คือปกติถ้าทุกคนส่วนใหญ่รู้เนี่ยก็คือผมกับแพรทำร้านเกี่ยวกับสเต็กเกี่ยวกับเนื้อเกี่ยวกับ
มันคืออะไรคะ
ธุรกิจ
อยู่แล้วแต่ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยโควิดทำให้แฟรนไชส์หลายเจ้าปิดตัวลงซึ่งเราก็สงสารเขาแต่ว่าเราก็พยายามจะก้าวต่อไปว่าเราจะทำยังไงให้แฟรนไชส์เหล่านั้นอยู่รอดด้วยแล้วเราก็พัฒนาไปในทางอื่นด้วยด้วยความที่ผมกับแพรรักเชียงใหม่มากแล้วจริงๆบั้นปลายชีวิตทั้งคู่ก็อยากย้ายไปอยู่เชียงใหม่อย่างถาวร ก็ทำให้ไปซื้อทาวน์โฮมไว้ที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็อยากจะทำเป็นโฮสเทลให้ครอบครัวเราได้ไปพักให้เราได้ไปพักเวลาเราไปอยู่อาศัยอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าทั้งคู่ต้อง
นอกจากทำเป็นโฮสเทลแล้วทำเป็นเรือนหอด้วยเลยไหมคะ
เรือนหอขออยู่กรุงเทพครับ
อ่า
แสดงว่าแบบวางไว้แล้ว
มี plan ไว้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้จะตอบไง
สร้างไว้แล้วสร้างไว้แล้ว
ก็จริงๆก็ ยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้สร้างแล้วกันยังไม่ได้สร้างขอไปสร้างที่เชียงใหม่ก่อนฮะใช่ครับ
แต่แค่คิดไว้ก่อน
อืม
คือตอนนี้ก็ต้องการความมั่นคงของทั้งคู่ก่อน
ใช่จริงๆแล้วคืออย่างที่บอกผมว่าทุกคนเจออะไรอ่ะเจอเรื่องที่มันลำบากในโควิดมาเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทำให้ทุกอย่างมันมั่นคงมากกว่าเดิมครับ
อือฮึ อือฮึแต่ความรักเราก็ยังคงที่เหมือนเดิมถูกไหม
ความรักมั่นคงมากครับ
<laughs> โอเคไหมโอเค
โอเคครับพี่เชน
ครับขอบคุณ
ค่ะ
พี่เชนเปิดร้านชื่ออะไรครับ
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube Dara Daily Official กันไว้นะคะ